เรียนแม่ แม่หนูซื้อบักทุเรียนมาบัดนี้มันสิเสียงบักทุเรียนมันจัดเจ้าได้กินน้ำ เจ้าด่ามันเลย
มันเป็นเรื่องปกติของเขาดอก มันสิเสี่ยงหรือบ่เสี่ยงก็เรื่องของมันมันเป็นเรื่องปกติ
อีหลี
อยู่ใส่
เอากูเห็นกูเบิ่งไลฟ์สดก็ว่ามีหมากทุเรียน
กินหมดแล้ว
อย่านะอยู่ในไลฟ์สดนะไลฟ์สด YouTube มีทุเรียนนะ
กินหมดแล้วแม่
แม่
เคยได้กินน้ำบ่กูถามคักๆกันนะนี่
แม่แม่อยากออกเมืองไทย
ค่อยกินหมดแล้วแม่
แม่อยากออกเมืองทางนั้น
นั่นมีว่ามีแต่ในมันนั่น
นั่นติ นายมันติ
ทางมือมันแม่
เออ
หยุด
เบิ่งไปหยัง
กูเคยได้ซิมน้ำบ่หมากทุเรียนเนี่ยกูถามคักๆดู
ใส่อยู่ใส่ มันมีแต่ในนั่นแม่น้ำหัวหน้านั่น
เป็นอย่าง
นั่น มันก็หิวเข้าไปในห้องแล้วก็แล้ว บ่ได้ซิมดอกร้อนหนึ่งกูก็บ่เคยได้ซิมย้อน
เดี๋ยวก็ไปแล้วก็แล้วตัวเนาะ
แม่เงินหนูซื้อดิ
ให้กูร้อนหนึ่งเด้อนั่น
ท่านแล้วอยู่เบิ่งดู
เงินหนูซื้อได้แม่
ไก่ว่างกระเป๋าว่างหยังก่อนได้แม่
กูเบิ่งไลฟ์สดแล้วกูเบิ่งไลฟ์สดแล้วกูฮู้ว่ามีทุเรียนกูก็เลยจอบ พี่น้องได้ยินเสียงบอสหนูหัวเราไปบัดนี้ พี่น้องว่ากำนันแพบ่อยู่บ่ได้ยินเสียงบอสหัวเห็นบ่บัดนี้
ไหล มันอยากเปลี่ยนเปลี่ยน
มาจากกรุงเทพมันมีระบบป้องกันที่มาตรฐานบ่
นี่แหละเนาะ มากิน ไปกินดีๆได้ใส่สั้นเราไว้
อยากจะสั้นเรา
ให้พี่แต่แหกไหม จะมักสุดไหนสุดพี่แต่แหกวะ
เคยออกมามีจากนวลน่ะไปให้ยายโตงน้ำนั่น
มีสองนวล
ของนวลไงมันเป็นปีนวลไงบุตรน แม่บอกซีเรียนแซ่บแซ่บจะให้กินอยู่ แซ่บพี่หลี
นี่ผู้เพิ่นมีน้ำใจนี่เพิ่นมีแนวแซ่บแนวนัวเพิ่นก็คิดฮอดแม่
กินฮอดตัวเพิ่นอิ่มหรอ มึงข่อยกินจนอิ่มหรอแม่ จับยาใส่ปากข่อยก็บ่อ้าแล้วนี่
เพิ่นระดับใดเพิ่นเป็นฮอด
เพราะว่ามึงข่อยอิ่มหรอ
เพิ่นเป็นฮอดหัวหน้าเพิ่นยังมีน้ำใจว่าเอออันนี้แซ่บเนาะอยากให้แม่ไฝได้กินเด้เพิ่นได้จนเพิ่นว่าเนาะ
เอาไม่กิน อันนี้ไปยี่ตรง
แม่สาวใส่ร้อนนั่นมันคุบปั๊บโลด ป๊าดร้อนหมักทุเรียนแหม่
มันบ่ทันสุกเนี่ยเนี่ยเนี่ย
มันร้อนหน่วยมันจากบาทมันคือร้อนใหญ่คักแท้
เอาให้ท้ายอันนี้เจ้าเจ้าว่าเท่าไหร่สองอันนี่
บ่ทายดอกกูทายบ่ถูกดอกหมักทุเรียนมันแพง
สองอันห้าร้อยเอา
ไอ้บ่เยินน้ำเนี่ยนั่นเยินมาเอาเยิน
อืม อร่อย
ไหล
แซ่บ
เออ
กินแล้วกินอีก
มึงบ่ได้กินอีกดิ
ไม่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 ตรง
โทรศัพท์ไปเสร็จวะ
เว้ากับเว้าถอห่างกันแถวนี้เปียงขึ้นฮอดกันแถว
ที่ห้าไป
ขึ้นฮอดทุกคน
ที่ห้าไป
ถ้าบ่ขึ้นฮอดฉันก็สร้างฉันขึ้นฮอด
ก็สิบ่ต่อยเด้ มันทางหวานอีหลี
แซ่บเนาะ
ทุเรียนบักทุเรียนบันนนทอง
โอ้ยผู้ซื้อก็ให้ได้บุญหลายๆเด้อใจมันแซ่บ
เออผู้กินกระติดปากมึงเส้นน่ะ
แซ่บแฮง
แต่จะมาทั้ง
ที่ปากอีกเหรอ
สร้างอยากได้คลิปบ่ได้ถ่ายคลิปโดนหรอ
ไม่ยังเนี่ย
ไปปั่นขึ้นให้ก็ได้
เป็นอย่างมันหลายดิ
หลายคน
มันก็นวลใหญ่เนาะ
นี่ไง
อืม
ต้องจ้างไปเขา
เป็นแต่มีความสุขเนาะกูอิจฉา อืม
ยังแม่ โอ้ยฮอน
หมดแล้วดาก
นี่ยัง
ดากกินส่งหมดแล้ว
ดมดมดมแม่ดมแม่ ดม
สุจังใดสุจังกาอยู่คนละหม่องทางเสียกูถามสุดู
ก็ไปกรุงเทพแหม่
โอ้เลยไปอยากเอาไปน้ำ
เออไปเอารถมามันก็หลายคนเนาะทั้งของทั้งแม่ทั้งน้องทั้งพ่อ บัดไปมันก็ไปได้เยอะแล้วบัดกลับแล้วมันยางกัน
ถามว่าเยือนด้วยว่าเยือนมันผิดกันบ่ตอนมันสิไปบ่ปะนะ แต่เก่ามันคือบ่แยกกันจักเที่ยมันคือแยกกันได้
ตอนกลับมันก็อ้างกันเนาะ
นั่นเดี๋ยวมาใส่ มันเรื่องเหมือนเงี้ย
ว้ายเรื่องมึงแย่งตายกันแต่บ้าน ไม่ได้กลับขึ้นเมียบ้านเลย ฝากบอกพี่น้องเพื่อนแน่มืออื่นกำนันบ่ได้ไปไล่สดเด้อ
สิไปสร้างหยังอยู่ไสยังสิบ่ได้ไป
จะได้ จะได้ไปวันที่สิบแปดมื้อเดียว สิบหกสิบเจ็ดไม่ได้ไป
ทำไม
อย่าให้ไฝทองไปก่อน
เออ
เพราะว่าตลกดังเขาก็อยากไปออกลายมือก็อยากไปมือเดียว เพราะว่าสิบหกก็บ่ได้ไปสิบเจ็ดก็บ่ได้ไป สิบหกนี่ถ้าฟังเลขสิบเจ็ดสิไปเอ่อตลาดน้ำ ประตูน้ำเอียงก็
ป้า
สนามบินน้ำ
ปื๊ดไปกรุงเทพมาก็ได้สอยเส้นใหญ่แถวก็ต้องเว้นระยะห่างจักหน่อยได้สู่
ซอยเส้นใหญ่กระช่างซอย ซอยเส้นนี้ล่ะบ่อยากให้มันเฮ็ดให้ข่อยบ่ได้อาบน้ำ
เป็นหยัง
อาบดูบ่ได้มันหลอก
คือเส้นใหญ่กว่าเก้าบาทนึงพุ่นตินั่น
บาทหนึงเนาะ
โอ้ยแต่สิ
ไม่ใช่สลึงโป่งนะคะ
เฮ็ดจั่งใดจะได้มีวาสนาใส่สร้อยทองคือกำนันแพเนาะ
ป้นติล่ะ ปล้นร้านทองติล่ะแม่
ตอนนี้ผู้ใดปล้นร้านทองกูบ่เห็นว่ารอดจักราย
<laughs> กาดยิ่งเอาบ่
อีหลีเด้ตำรวจไทยก็เก่งคักอีหลีเด้เนาะ
ไม่เก่งตัว มาเก่งไหนเป็นบ้าสิ มาเก่งเพิ่นสิจับได้เด้อเนาะเห็นบ่แต่คดีการยิ่งเพิ่นยังจับได้หมด
ครับ โอ้ยอวยกล่องไปบ่ทัน อื
เกาหลี
มสภาพเป็นตาอิจฉาแท้แต่ละคู่เนี่ยเนาะ
บ่
อื
บุย
มอยากได้หยังนำกันล่ะบัดนี้ หืม
ภาษาเจ้านักจังซี่บักอยู่บุรีรัมย์มันเรียกคักกว่านี้อีกโอ้ย
บักใดอีก
บอกได้เหรอ เอาได้ล่ะ
บักบุรีรัมย์สู่บักอุบลบ่ได้อุ้ย
อืม
ไฟดอกกัน
นั่นเห็นบ่เว้าว่าหยังก็บ่คิดบ่เคืองซั้นล่ะ
ไปโหลดบอกแล้วบอกว่าติดอีกจะคน มันยังค่อยบ่ยาก ไม่หยังแม่ บอกอีกจะคนยังค่อยบ่ยากสิมันมีผู้เดียวบ่ได้มันต้องมีสองคนสามคนมันยังค่อยสิ
อืมเฮ็ดไปโลดถ้าผู้เพิ่นงามผู้เพิ่นมีแนวเอื้อเฟื้อเผื่อแผ่ผู้เพิ่นมีเขาเอิ้นอิหยังเกาะฮึ
ซอยกันเฮ็ดเวียกได้ เฮ้ มาแม่ไฟไปด้วย
ผู้เพิ่น ผู้เพิ่นนั่น มีโอกาสผู้เพิ่น
อายุเขามันต่างกันเนาะแม่เนาะ
ต่างกันแต่อายุนั่นล่ะ เว้าเรื่องความแรง ระหว่างบอสกับแม่ก็จักไผเป็นไผล่ะ
คือว่าอดีตเนี่ย
<laughs>
แพ้เรามายอมแพ้กูอยุดยา เมืองดูดิ
ตอนตอนนี้แม่คิดว่าก็สิต่างแหน่ก็ตั้งแต่อายุ
เออ แพ้
กับ <laughs> กับ
แพ้
กับฐานะการเป็นอยู่
เมื่อเทียน เมื่อเทียนเพื่อนนั่นเพื่อนติดต่อบ่ได้เพิ่นว่าเพิ่นไปนวดพะนะแพ้ กูบ่เสีย อีหลี พ่อแม่ไฟไปนวดแล้วปิดปิดสัญญาณโทรศัพท์เลยให้ติดต่อบ่ได้เป็นไปบ่ได้เนาะแพ้เนาะ
ปันใจเพิ่นไปหา
แพ้มันก็ยางมาใกล้ๆกูได้เปรียบกูสิสู้แล้วบ่ได้แล้ว
<laughs> เอาส่ำนี้ล่ะค่ะพี่น้องคิดฮอดคิดถึงเด้อค่ะเด้อ ก็ได้มาหากันก็ได้ยิ้มได้หัวจั่งซี้ล่ะพี่น้อง
หยอกไอ้ซื่อๆ